ใหญ่อยู่บ่แม่โอ้ เอารุ่นรุ่นครับพี่น้องโตเนี่ย
นี่เหลือ
หุ่นป้อนอายัน ตัวใหญ่
ฮะ โดดขึ้นมาแล้วนะ
มันสิขึ้นมาเลย เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆพี่น้อง ก้นไปเสียมเดียวค่ะเห็นหูก้นไปเสียมเดียวหุ่นเห็นนะ
ตัวบักใหญ่จน้
โอ
เห็นนะ
ทุบดีๆนะ
อือนี่ค่ะ อาด กบ ตัวแรกของสาวนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ
อือ
เอาสองตัว สองตัวอีหลี นั่น
ตกกบ เห็นเลยตัวทองปกเห็นอีโมนี่
อุ้ยสามตัว
นี่
พุ่น นั่นเหลือตัวหนึงแม่จกไหม <laughs> สามตัว แม่นบ่แม่นั่น
อือ
เออพี่น้องนั่นมีอีกมีอีก
อือ
เออหูเดียว หูเดียวเอาอยู่สามคน
เออ
สี่ตัวค่ะพี่น้องมันโอ้ย สุดยอดของวันนี้ค่ะที่ว่าสิจบรายการสิปิดรายการแล้วพี่น้องเย็น
เย็น
สวัสดีค่ะ พอกันกับสาวนิดว่าวรถค่ะช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้องวันนี้กะ
ครับ
มากันหลายคนค่ะมาเปิดเฟี้ยงค่ะพี่น้อง เปิดเฟี้ยงหากบค่ะ บ่เคยหาจ้าเทื่อค่ะพี่น้อง เป็นครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกของสาวนิดที่จะมาหากบมาสัตว์อันอาครับ
ประสบการณ์ใหม่
ยาค่ะกับแม่หุ่น กับลินดา
อ่า นี่เดี๋ยวเขาลุยนะ
หาจังไดผู้นี่มาเปิดเฟี้ยงหามาสัน
อืม
เอาลองเบิ้งค่ะมือนี่ลุ่นไปน้ำกันค่ะเฮา จะได้กบไปอ้อมว่า
เดี๋ยวนะ
เปิดไปสินะ ถ้ามันมีหูหูเฮาก็ก้นเอาบ่ พอแล้วพี่น้องพอแล้วเนี่ย
เอาทาย
กบหน่อยมันบ่ได้เข้าง่ายกันว่ะ
บ่นี่มันหมูบยุงสินี่นี่เด้มองมันอยู่นี่ดิ
นี่ค่ะโอ้ เออ
มันยุงสิ
อ๋อเคลียร์เคลียร์ไปมันกัดหมูบอยู่นะ
เอออาเครียดพ่อสิ
อ่าคือไว้แท้คือท่านกบ
มันก็งงคือกันกบกระไดเบิ่งทรง
นี่คืออาค่ะผู้พามาหากบค่ะมือนี่ เคลียร์หาในกองเฟียงค่ะพี่น้อง อย่างไรมือนี้เขาก็ไปลุ้นน้ำกันเด้อเช้านี้สิได้กบบ่มือนี้
เครียดจังสิได้ล่ะ
<laughs> ลุ้นน้ำกัน
ที่ละ
พี่น้อง
เป็นหน้าที่ละ โอ้ย โอ้กำลังดีเลย
เห็นแต่ปูค่ะ
ปู
ปูอันเอ้า
ตัวกำลังดองแซ่บๆเลยนี่ตอนนี้
หากบเห็นปูติ
อืมนี่แต่แต่ปูนี่บ่ฮะ
<laughs> มันอยู่จังใดปู
เนี่ย ก็ก็บ่ดองแซ่บเลย
เขาก็สิแอบอยู่ในเฟี้ยงค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ หากบได้ปูค่ะพี่น้องอันตัวนึงตัวนึงตัวนึง
โอ้
ปูเขาง่ายมั้ง
ปูไงนะ
<laughs> โอ
อืม้
แอบอยู่สิเนาะ พี่น้อง
ป้องย่านปูลูก ปูวะ
นี่บ่เปิดเบิ่งลูก เอามาหากบพ่อปูก็เอาปูค่ะพี่น้องอุ้ยเนี่ย เอออยู่ตรงสีตัวเนาะ
เอ อ
พี่พี่ตัวนึงพ่อ บ่ได้อยู่ในหูค่ะปูก็ได้ อยู่ในเฟี้ยง
ฝั่งว่าเก็บปูอะ ฮะ ต้องจับปูอะ
พี่พี่พี่ป้าด เนี่ย มันซ้ำโตมันนะ มาพี่น้อง
โอ้ขอนกันอยู่ได้
อืมปูขอน
ปานหาปลาขอน เนี่ยหาปูขอนนะ
มาพี่น้อง ปูปู
เก็บปูขอนนะ
ปูมันอยู่ในเฟี้ยงตัวอ่ะ นี่แม่นี่แม่มันแอบอยู่สิแม่นั่นเอาไหมวาง
กบกระสิโยงสิเด้อกบ
กบก็สิแอบอยู่สิเนาะ
เอาบ่ปู
ท่านได้พอพ่อได้พอกบอยู่ค่ะพี่น้อง จัก แม่กับพ่อละค่ะแม่ ถ้าอยู่ตรงไหนนะคะอยู่
ที่ดิน
ฮะ
แม่ก็คว้าง่ายออก
โอ้นี่นี่ค่ะพี่น้อง
มันสิเต้น
มันสดอยู่ในในหูนี่ค่ะ
อืมไงไงไงมันข้าออกแล้วนึงหันนี่
โอ้มันอันนี้เขาเอิ้นกบเขาไงวะแม่
จ้านี่
เขาเบิ่งยังไงอ่ะ
มันมันเป็นจักแม่ก็เสียมกวไปอืม
สีเดียวเห็นอยู่ดอกติ อ่ะจับโซ่กัน
ตัวน้อยหน่อยกบทงรอ
โอ้ยกบตัวหน่อยเนาะ ตัวบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ได้แล้วแม่ได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วแนวใส่ได้ไหม
มามี
อยู่ในพอบอกปื้มมันเนี่ย
อืมเอากำเอามัน
เออได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ
เจาะมานี่
ปากหูกบนะ
เออ
ปากอัน
อ๋อ
หูใดที่มันมีมันสิบ่มุนคือหูปู
มันสีมึนๆเหลี่ยมๆเนาะมันสีอยู่ในหูปูเนาะ
สิเลียลง มันติดเตียงอยู่ มันติดลงไปลงไปกลนลงไปเลิกไปไหนมันจะ
สิเลี้ยลงไปลงไปเอาเลี้ยวเห็นมันหรอบ่น่ะ
ก็เลี้ยวเห็นตัวนั้นดิ
เอาหันก้นหวาน
นี่นี่ห้อยมันนั่น
โอ้ย
เห็นมาเห็นแง่ที่แรกคือตื่นแถว มันก็งอ
เอา คนหูกบค่ะพี่น้องหูกบอยู่ในหูปู
มันเขาเขาง่ายนั่นนะแต่ว่าเขาหู
เขาเขาไงในหูปู
เขาหู
ถ้ากันเฮ็ดหยังอยู่
กินกินบักสม แม่นบ่
เศร้าห่ม
เอ้ยก็สิได้แต่ละตัวใช่ไหม แค่
เป็นน้ำเลยทั้งล่าง อันดิอู้
เห็นหรือบ่
หนังลายๆแล้วเห็นแล้วหนังลายๆแล้วแม่
เออนั่นเด็ดเด็ด เห็นว่าจองมึงเลยนะ
เออเอาใส่เอา
เอา
เอากัน
อยู่บนลึกตัวแล้วเนาะ
หลงควับควับ
โอ้นั่นหัวหัวมันเนาะ <laughs> โดดแล้ว
เอาเห็น
นี่
เอาใส่นี่
โอ้ยนี่ค่ะพี่น้องอ้าว
มันมันมัน
ไอ้หันสองแล้วบ่ค่ะ
หวานนะ สองตัวมาเลย
เบิ่งอีกกันนะฮะมันเดียโอ้
โอ้ย
กบสิบขาบัดนี้
นี่ กบอาสองตัวค่ะพี่น้อง
สิบสิบขา เอา
ตัวใหญ่นะ
กบทองล้อ
พวกน้อยมันแรง
เว้ยพุ่น พี่กบตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ดิ
เอาอยู่น้ำกันกับปูนะ
เอากบลงหูอีปูนกับซ่อนตัวเนาะ
ทางล่างกับมีปูค่ะพี่น้อง สอนอยู่น้ำกัน
พุ่นเอาไปใส่ถึงน้ำเห็นเนาบอกเลย ถุงมาใส่
นี่กระสอบเขาอายใส่ตัวนี้ไม่ตรงตัวนี้ หาแม่แค่มีหมู
ภารกิจก้นกบค่ะมื้อนี้
มวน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 
ทานางโดด
เราสิได้คนละโต
ไปไปกินข้าวกันวะ ให้ตุ้ยฟันมาหุ้งทาอยู่
เพื่อรถมาหรอวะ แต่กิน
คิดว่ามีมันมา
ขึ้นมา
ใส่
นี่
น้ำแตกตากมันเกลี้ยงเอาตากไปเบิ่ง
นี่มัน
ใส่ปากมันเกลียงวะอ๋อนั่นหูปู
ไว้มันไว้ปูนะแต่ว่ามันแม่ก็เอาเตรียมจั่วอังที่มันก็
อ๋อ เออปุ่นโอ้หูบัก
กลางหูเขียว
ออก
ใหญ่เลยตัวนี้ อ๋อนี่พี่น้อง
มันสิมีบ่ถ้าเบิ่งมาลุ้นกันเด้อพี่น้องมันสิมีหรือบ่มี
นี่ ทางเขาเรียบเรียบเป็ดแปดจังสี่ค่ะว่าทางเอากบเอาเลี้ยโอ้บ่แม่น
ต้องอาหู
ฝากมันเด้อ
เมื่อยแล่นทำนี่ก็แล่นมา
เบิ่งกันเด้อแง่เบิ่งกันเด้อ
กบเอาปากเลี้ยทางเขาว่าซั่นค่ะพี่น้อง
ซื้อบ่ เบิ่งแม่แง่เบิ่งกันเด้อ
เอามีอกอกบ่
ฟังฟัง คืออยู่เด้อล่ะ
คืออยู่มันนะ
อืม
มันเป็นยังไงอะความรู้สึกแม่
มันเหนียวตุยตุมันนั่น
โอ้เป็นสีเหนียวเหนียวยืดยืดยุ่นยุ่นน่ะนะ
มัน ทางลงไปมันเป็นยุยะยุยะยุยะแล้วมันก็มันขันมันมีกบ
เออฮะ
มันก็สิมีน้ำเหี่ยวออกมา
นี่น้ำเงี้ยว
นี่มันมีน้ำอยู่พี่น้องไปรุ่นน้ำกันมันสิมีหรือบ่มี
อื มอืมอืม อันนี้มือสมัครเล่นหรือว่าผู้ชำนาญการ <laughs> ต่างคนต่างว่าเคยหาค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นก็สิมีประสบการณ์หลายอยู่ดอกค่ะ
สมัครเล่น เห็นเข้าเจ้าหา
อืม
อืมดูกันเบิ่งกันเด้อ
การ ด่านหากินแ
อัน
นี่มุนๆจังสีจังแม่นปู
ม่นี่ที่หนึ่ง
มีบ่มีก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้
นะรุ่นกันรุ่นไปน้ำกันค่ะ
อ่า
นี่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 ปากมันจังสีนี่
ฮะ
นั่น
แม่
บ่นี่สบายมุนๆนี่มันเป็นปูอ่ะ
เอาเอา อ๋อหมายถึงว่าปากถ้ามันเป็นห้อยตีนห้อยหยังคือว่าปู
เออ อืมมันเป็นมุนๆสิ
แต่ถ้ามึนๆนี่คือกบเลี้ยลงกันว่ะ
อืม
เอ้ย
มาลุ้นน้ำกัน
มีซิดรุ่นละบาดนี่
เดียบ่เดียก็สิหูหูนี่ล่ะ
อืมเลี้ยคือว่าเลี้ย
คอยอี
เอา คอยก้นไปทำกลางแสงแดดค่ะพี่น้อง
บ่แม่นบ่แดดติ
อ๋อ
นี่อันคันมันมีแถมมันสิเปิดออกมันสิบ่กลลงเลิกได้เย็นเนาะ
อ่า
มันสิเห็นหูเลยนี่นี่เห็นบ่แต่ว่าจัก
เอาแม่ป้าเอาอันเอาเนื้อมาแย่มันกันนะ
คืออยู่ลึกเนาะนี่เนาะ แนวเกาะอยู่รถเพิ่นบ่ได้เอามา
โอ้ยบ่เกาะแล้วเนาะอย่าน้ำตาย นั่น
อืมแม่นแท้
นั่นแท้นั่น
หัวมันบ่แม่
เออหลังมันเอาได้
โอ้ ย เห็นได้บ่เห็นบ่เนาะ อยู่ทางในพุ่นน่ะเอาเอาจกเลยแม่
งั้นหูไปน้ำกันตัวหูมันก้นกระได
โอเคนะคะ บักหลอดบักเต
หวานเด้อเอาแม่
โอ้ขนาดไงบ่
โซ่กันน่ะแอบแอบว่าสันไปแล้วอู้
โอ้
นี่นี่นี่
โตกบใส่ใส่บาดถือเอาเอา
กบ
จำไว้กำกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้ออย่าเผาเด้อ
มันสิหลุดมือเด้ กำทั้งเอวมันไป
เอาเอาเอา
เออ
จับกบกับบ่สร้างเนาะค่ะพี่น้อง ปานนั้นว่ามาหากบพะนะ <laughs> จับกบกับบ่สร้างอยู่
พนาพนา
นี่ค่ะ
ตัวเดียว
ตัวที่สี่เนาะมื้อนี้เนาะรวมกันทุกผู้ทุกคนในสี่ตัวค่ะมื้อนี้ อ่ะคือว่าทั้งหมด
บ่อันนี้หูปูคิดว่า
หูปูแม่ยังสงสัยสงสัยอยู่พี่น้องหูนี่
ครับ
หูกับเกี้ยงๆคือเก่าแหละค่ะนี่
มันอยู่เลิกปานนี้บ่
บางนี่
หูกบหูปูเนาะนั่นโอ้ตาเดียวแม่แม่พี่พอ
หูกบ แม่นบ่เอ้า
อือหือ
<laughs> ตาเหลี่ยมแหมบๆอยู่บ่แม่ <laughs> พอตาที่ตนเนี่ย
แม่นนี่โอ้อันเย็นนั่น
นั่น
นั่น
โอ้เอาแท้แท้อาแท้เอา
นั่นนั่น จก
จกไป <laughs> โอ้คือหมานแต่นะ
เอ้ยสามลูกสามหลาน ใหญ่
ไงอยู่บ่แม่โอ้ มันดุนดุนครับพี่น้องโตเนี่ย
นี่เห็นแล้ว
ปุ่นป้อนอายัน ตัวใหญ่ โอ้ หุ่นพี่น้องเลยหมานนะคะ
ตลาดสมกบ
โอ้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 
นี่ก็
เอ้ยกลับดีๆนะ
กลับดีๆเด้อเอาเอา
ถ้ามันมันจับเอี่ยว
เอาเอาเอาโอ้
กำแอวมันนั่นละ
ยพี่น้อง เอาวางจับเนี่ยมันกล่องบ่สู้ จับขายสันนะ
จับทีแล้วนะ
เอ้ยหือนะ
โอ้สูงเฮ็ดกูคักแท้
อีพ่อได้จักในในปูปูปูนี่นี่นี่ เขาอยู่คู่กันกับ
ถ้าก็ได้แต่ปู
ถ้าเบิ่งเด้อหูนี่มันสิมีบ่
ปูกับกบ
หูแม่สิลุ่น ป้องกูได้สูงคุณแม่ลูก
ไอ้ทุ่งกบ
ฮะ
เบิ่งเด้อเบิ่งรุ่น
คือน้ำป่อง
ฟัง
รุ่นหูนี่เด้อว่าสิมีบ่นี่
ให้พองเบิ่งอีกกันนะ
มาเลยเอาไม้มานำ
ว่ารุ่นหูนี่เด้อว่าสิมีบ่นี่
เด็กกบไงค่ะพี่น้อง ตาเหลี่ยมมาบๆอยู่แต่ <laughs> มันมันแล้วค่ะมื้อนี้ มันสองตัวแล้วค่ะพี่น้อง
สองตัวแล้วนะ
เออว่าเฮาได้ตัวเดียวสองตัวนี่แหละอ่าของอาเย็นกับสองตัวอู้ ไงหนึ่งบาทเนี่ย มันมันนะค่ะพี่น้อง
สามตัวนี่
ลุ้นกันไปเรื่อยๆค่ะมาเอารถกับยางกันตัวทงแล้วค่ะพี่น้องแต่แต่ปูมาหุ่นเครื่องสวบ <laughs> อันนี้ โมหูว่ากบอยู่จังไหนหูแต่ปูอยู่ว่าสัน
เอาแต่ปู
จังสีมันก็
อืมฮะ <laughs> ได้อีหยังเอาอันนั้นนะคะ
ว่าขึ้นกัน อันนี้เห็น
ตอนนี้ก็ พักที่เขาเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเด้อค่ะช่วงบ่าย <laughs> สิได้กบอีกบ่จ้ะ ตอนนี้ก็ย่างเบิ่งหูกบอยู่ค่ะพี่น้อง เส้นทางนักสู้ <laughs> ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ย่างกดกวดเลาะๆเบิ่งสิล่ะค่ะ พอหูปูหรือว่าหูกบกะ เบิ่งปากหูมันค่ะพี่น้องว่าสี เป็นห้อยเล็บปูบอหรือว่าห้อยเป็นเปลี่ยนห้อยกบเลี้ยค่ะพี่น้อง <laughs> กบเลี้ยกับสิเปลี่ยนนะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นน้ำกันต่อเด้อจ้า
เห็นแล้วนะ
ก็ได้ ดินกบมั้งล่ะ
เห็นตามันบ่
บัว <laughs> เห็นคือจังหนังละลายอยู่น้องหุ่น เดี๋ยวนี่เด้อวิธีการนี่ค่ะ
เอ๊ะ
สิใส่ไม้ จิ้มเบิ้งค่ะ ถ้าจิ้มถึงโตมันสิมีน้ำค่ะพี่น้อง มันสิเหี่ยวหดน้ำมันสิเหี่ยวหดใหม่อะ
กันมีกบมันสีเงา
มันสิสีนิ่มๆแล้วก็สิเหี่ยวในโพรงหูค่ะนี่ นี่ ไหมเฮาแย่ไปแล้วมันจะเปียกน้ำค่ะพี่น้อง แสดงว่ามี มีกบมาสั่น <laughs> ลองกดมืออุ้ยนั่น โอ้ไม่ซ้ำหัวหรอ เรานิดลองกลเบิ่งค่ะบ่ค่อยถนัดดอกจ้ะพี่น้อง มาก็ลองเบิ่งจ้ะ ตัดศีรษะเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> งานเห็นแล้วพี่น้อง
มือน่ะจกไป
เห็นหนังมันนะ นานโอ้โหแอวกิ้วแอวกิ้วจังเลยเฮ้ย อุ้ยตื่นกบได้บาด สีเหนียวเหนียวนึบนึบค่ะพี่น้อง โอ้นี่ได้บังแอวแล้วได้แอวแล้ว <laughs> นี่ เออนี่ค่ะ อาด กบ ตัวแรกของสาวนี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ
เอ้ย
ยืดตื้นนึงเลย
โดดขึ้นมาแล้วนะ
มาเลย เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆพี่น้อง ก้นไปเสียมเดียวค่ะเห็นหูก้นไปเสียมเดียวหุ่นเห็นนะ
ตัวบักใหญ่จน
เห็นนะ
พูดดีๆเด้อ
บักใหญ่อยู่นิดแม่นอยู่นิด
จกเหรอเด้อ
ยก
ไม่จกได้หูหน่อยๆนะ
บ่ได้มันบ่เลิกเนาะ
เอาไม้ทั้ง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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็น
นั่งเหรอ
ได้หัวมันแล้ว
ตั้งบ่ได้เต้นเอาบ่ทันได้เจ้า
อือ อู้
จับเอวมันแน่จับกบ
นี่
เออ
เออโอ้สองตัวสองตัว
นั่น
มีสองตัวนะ
โอ้พ่อแม่นกระปู
เออ
ว่าจะกบสองตัวโอ้ยท่านผู้ชมไหม
เก่งเก่งเก่ง
ท่านผู้ชมแล้วเรามากบไหม
หมานหมานหมาน
<laughs>
โอ้
ทีมงาน
มานะคะมือ
อาจจะเปลี่ยน
หมานหมานหมานเฮาหาทำแม่
กะเก็บเขา เก็บกบแล้ววะเนี่ย
อันนี้ทีมงานเก็บเขานะ อันนี้ทีมงานคนกบไปน้อง
นี่แม่เย็นแม่ป้าเปิดไปมันแต่มีหวยแม่ป้าก็
ว่ามัน
เอา
จุจุ
ตูมไม่เท่านี้เนาะ นั่นมันเข้าไงเจ้าจังสัน
ตื่น
มันเอาสมสอบสองสอบไป
หาหกกับมั้ง
สามสี่ห้าห้าตัว
หาโต หาโตของอาสองเป็นเจ็ดโต
มา
เจ็ดโตแล้วมึง
เอาลืมหอดไม่
ฮะ
ลืมหอดเขียน ไม่กับจับยังไงละคือนะบ่ถือ
เดี๋ยวมันสิ
พออีกแล้วค่ะพี่น้อง
ไปรู้หัน
เบิ่งเสียว่าให้มันยังไงนะคะ
เอา
เดี๋ยว
จุ่มกันเบิง <laughs> จุ่มกันเบิงกบมันมา เอาสามคน
เคยเห็นเนาะ
<laughs> เอองานใหม่ค่ะพี่น้องไม่เคยเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวหาเนาะ
เขาคนซะไม่ป้าข่อยว่าหูหันเจ้าหนี้ซะ
นั่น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 ออกมาแล้ว
เอา
เพิ่งเพิ่ง
จับมันมาเลย
ก็ข้ามหรอ
มาโลดแล้วกัด
เที่ยงบ่
เอาเอาไม้เกาะค่ะ อืมหุ่นแม่ผู้กล มาโลดผู้จก
โอ้
เอ๊ะ <laughs> ทำเนี่ย
ตัวใหญ่เด้ เดี๋ยว คือตัวใหญ่แท้
โอ้
ใจกันน่ะ
ย เอา
เขียนอีโมลำพันตัวนี้
เขียดอีโมบ่
ตัวเทิงเกียบนี่
เขียดคือกบ
โอ้มันเฮากันใหญ่เนาะ
บมันตัวน้อย
กบละติแต่ว่ามันตัวน้อยเนาะอ๋
น้ำมันมาหลาปีนี้
เออกบน้อยกบน้อย
อ
อืม
กบแรงค่ะพี่น้องกบหน่อยเอ้าอย่างหน่อยก็กบนั่นแหละ
จ้าเอ๋
<laughs> ใส่หน้าใส่ห้าหุ่น
ปูขึ้นมา
โอ้ หกตัวแล้วเด้อมือเนี่ย พอออมแล้ว เอฟซีบอกว่า ออมออมสาวนิดว่าสันหนึ่งว่าสันหนึ่งส่งไหนเนาะหนึ่งกบบาทเนี่ย
ปู
<laughs> ทักทายด้วยค่ะทักทายแฟนเพจค่ะแล้วก็ YouTube ด้วยจ้ะ
เอามา เอาแม่เอาใส่แม่นั่นนะ
จกเลยจกเลยแม่เราก้นเห็นนี่แหละค่ะ กบแรงเนาะกบบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ใหญ่ตัวเดียวครับมื้อนี้
ใจน้ำแน่เนาะ เอาเจ้าผู้เดียวเถอะเนาะเถอะเนาะ
<laughs> เอาสู่กับกบพี่น้องอยู่ในหูพุ่นละอะ
คนแห่งผู้ใหญ่
<laughs> เห็นบ่แม่
เบิ่งคนกับกบโลดบ่ balance กันเลย
เห็นเอ
balance หาโตซ้ำเจ้าของ
อเห็น
ตัวทำหันเลย
เออตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ตัวน้อยๆบ่แม่นกบตัวใหญ่กว่า
นี่ค่ะ กบกำลังอายุจักเดือนเนาะซ้ำนี้เนาะ <laughs> อ่ามันๆค่ะพี่น้อง
โอ้ได้กินย้อนนี้แม่
คุณอามื้อนี้สิได้ป่นบ่มื้อนี้ <laughs>
ส่วนอ่านนะ
เออนี่ผู้พามาพี่น้องเขาก็ได้สองตัวอยู่ค่ะ
พามา
เอาเอา
บ่สู่อัน
มาลุ้นน้ำกันค่ะมื้อนี้
บ่เนี่ยบ่สู่อันนี้แม่นบ่
ทางผลก็ จ้อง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 
แม่นบ่นาง
แม่นแม่น
มันได้ลายนี่มันมันงูบ่นี่
ฮะบ่เห็นเล็บมันอยู่ไหม
ที่
เออบางหนึ่งซองนี่ว่านี่เห็นเล็บมันอยู่
มา มาไหมลูก มา
จักสิหน่อยสิใหญ่ แต่ว่ากบแรงเนาะก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง
หันอีกว่า มันคือสุปีปีนี้มันแรง
อืม เห็นไปจกได้ไป
ตายกู
เห็นไหมอ่ะ
เออ
อืม
เอาแม่นอีหลีนี่
นั่น
โอ้
ไปส่องเบิ่งเห็นเล็บไหมบางหนึ่งไหม
ตามันเดียว นั่น
<laughs> นั่นเอ้ยนั่นค่ะเอิ้นโอ้ยได้อ้อมเดี๋ยวเมื่อนี่
กบน้อย
ตัวที่สามแล้วเนาะ นี่อาเพิ่นว่าโอ้ยท่านให้ลูกให้หลานแน่ว่าซั่น
ใช่ซ้ำ
คนหูเดียวแม่นเลยค่ะพี่น้องโอ้โอ้หมันเนาะ
รถอะไรเนี่ยรถเลย
<laughs> เพิ่นนะ อาเพิ่น มันมันนะ มารถกะ
หมัน เห็นได้ปุ่น
กลมๆเงยๆอยู่หั่นนะคะพี่น้องแต่หูปูก็หาบ่พออยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาเอาจักโตเด้อ
มีปูอยู่นะ
มารถละว่าเราพอละค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะ
เขาจะได้เลี้ยงเบียร์กันลำแรง
ฮะ ใส่
ใส่ดูทำ
เอาอยู่ซ้ำนั่นน่ะ
โอ้ยมันเข่าไงจ้ะนั่น
โอ้ อันนี้กบไงวะเขาเอิ้น
เออ
เห็นแต่เล็บมันไหม
เออ
พี่น้องเห็นบ่ เห็นเล็บกบบ่คะ เอามัน
โอ้
คุบมา
นี่เลยนี่เลยเท้าปากมันนี่ดินี่
ฮะ โอ้นั่นบ่อ่ะ
นี่ดิปากมันนี่แหละที่อาว่าเอออาบอก
เออ ไม่สิวะ
ปากมันอัน
ให้เบิ้งปากเกี้ยงๆจำไว้เด้อ
เกลี่ยงๆ
บ่เบิ้งล่ะ
อืม
อี
หุ่นค่ะพี่น้อง อ่าให้เอาเบิ่งกันนะ พอเด็ก
ตัวแรก
ตัวแรกของบ้านรถนั่นนะที่ผ่านมาของแม่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs>
นี่ปากมันจำไว้เด้อนี่แหละที่อา
อ้าวเอา
เอ้ย
ว่าให้บ่เบิ้งปากสันปาก
บ
เออ
เกี้ยงๆนี่เบิ้งเลย
่ ไม่สิวะ
เออสันปากมุนๆมันจังแม่นอันมุนๆน่ะมันเป็นห้อยปูเออ
ปากเกลี่ยงๆว่าสันละว่าอ้าวนี่บ่โอ้ปากเกลี่ยงๆ
อืม นี่
เป็นห้อย
นี่
กบเลียพี่น้อง
ปู
นะครับ
อืม
อืม
นี่ดิห้อยมันไถลงนี่เห็นบ่นี่
มันจะมี ช่องน้อย
ห้อยมันเอาทองไถลงนี่เห็นบ่
กบเลียกบเขาไง อ่านั่นน่ะแนวใส่
โอ้
คนเดียว
สู้ขวัญให้เราได้เลย
เออ
เออ
มาแล้ว
ซ้ำเรานั่นล่ะ
<laughs> อ่า ตัวที่
หุ่นซ้ำไหนเขาก็มาเบิ่งกบพอรถเด้อ
เจ็ด ดูกระยากเมียแล้วค่ะพี่น้องพูนอยู่ไกลๆพุ่นนะ ทางหากบพี่น้อง ปูแล้วก็ไต่ขึ้นมาล่ะค่ะโอ้กูบ่อยู่แล้วเว้ยใช่ปะ <laughs> อยู่แล้วเอาฮะ
เบิ่งแน่สิขุด ขุดเบิ่งนั่น
แมนแมน
งูเปิดเปิดเนี่ยนี่
หูหูกับหูปูนั่นแหละเนาะ มันก็สิเอา ไม้แง่เบิ่งค่ะพี่น้องปฏิกลเบิ่ง
ขอขึ้นมาเลย เอาไปจกเด้อนั่นไม่ทั้งกุ่น ดึงมันขึ้นมาโดด จับหูตัวนั้นดีๆ จับทั้ง
ว่าแล้วนะ
อืม
เห็นมา
เห็น
กินมาเนาะ
โอ้โอ้
เออเออ
เอาสองตัว สองตัวอีหลี นั่น
ตกกบ เห็นเนอะตัวทองปกเห็นอีโมนี่
อุ้ยสามตัว
เนี่ย
พุ่น นั่นเหลือตัวหนึงแม่จกแม่ <laughs> สามตัว แม่นบ่แม่นั่น
เออ
เออพี่น้องนั่นมีอีกมีอีก
ใส่
เมียมันดังอ้วกอ้วกตอนน้องไอ้ทาง
ว่ามีอีกแค่อีเบิง
มีอีกมีอีก
อีกแค่
นั่นอุ้ยพี่น้องเอ้ยตายตายสี่ตัวยังว่าแม่หมดไป
เออ
มันหูลงถุง
ฮะ
อันนี้ตอนนั้นมันเงี้ยมันดังอ้วกอ้วก
เนาะกันย้อน
อุ้ยนั่นเด็กขามันน่ะ ท่านเด็กมดอยู่
ปู
ปูแม่ โอ้อีปูพี่น้อง เออหูเดียว หูเดียวเอาอยู่สามคน
เออ
สี่ตัวค่ะพี่น้องวันนี้อุ้ย สุดยอดของวันนี้ค่ะที่ว่าสิจบรายการสิปิดรายการแล้วพี่น้องไอเย็น
เย็น
สี่ตัวอุ้ยช็อตเด็ดแห้งพี่น้อง ขนาดนี้ใส่
อู้ข้างหลัง
ว้า
หูเปิดแล้วเบิ่ง
โอ้อีหลีนี่ ว่านั่นขาดช่วย
ไม่ถือทุกคน
เอา
เออเออมันมันเออตะมัวบ่ทามาเนาะ
เอา ปาดน้องเอ้ย
เอา
ยังไงแม่
ปู
พูดนี่
ได้ใส่หันโดด
ไปหันเท้า
เอาถือเอา เอาก็บ่ฮัดโอ้โอ้อี
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ตะเวนก็ตกดินเรียบร้อยจ้ะ <laughs> กะที่ กลับบ้านนะคะ
แม่เบิ้ง
ครับ นี่โอ้ลูกชายกัดไอ้ นี่ปูเฮาก็ได้ค่ะพี่น้อง ปูแอบอยู่ข้างเฟี้ยงค่ะอยู่น้ำหูแน่จ้ะ นี่ช็อตเด็ดของเฮา <laughs> กบค่ะพี่น้องประมาณจักสิบโตนี่แหละค่ะ
ฮะ งบหันนะ ยางสวยงามสี่ตัว
เออจบคลิปได้สี่โตพอดี <laughs> จะได้ก็ขอขอบคุณเด้อจ้าทุกๆกำลังแรงใจค่ะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ค่ะพี่น้อง
งามเลย
เอามา
พอกันไหมค่ะคลิปหน้าค่ะ
เอามาเอามาเอามา
อีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อนละค่ะ
แม่ยังวะอันนี้มันโต
สวัสดีค่ะ